Fix มาให้เลยว่า 150 ตัวนะคะคุณแม่
ถูกต้องพี่
เสื้อเชิ้ต cotton ผู้ชายค่ะมัมภาษาอังกฤษก็ men heavy cotton shirt
เออ
มาไม่ทันกีฬาเห็นแวบๆ
สวยมากพี่แบรนด์เยอะเป็นเกรด A ด้วยตัวนั้น
ใช่อันที่หนูรีวิวไปเมื่อกี้เลยแม่
ใช่ใช่พี่แนนติดอ่าน
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ6,000เท่าไหร่นะ
เมื่อกี้6,500พี่เดี๋ยวพี่ไปย้อนดูไลฟ์ก็ได้นะมาเดี๋ยวต่อกันเลยตัวนี้นะ
เฮ้ย มาเลยค่ะแบรนด์ค่ะแม่ Guess ค่ะแม่เนี่ย
เออ นี่ตัวแรกเกสเลยเหรอ
โอ้เธอแบรนด์ได้ไป
แล้วคือลายแบบโหหล่อเท่มากพี่
โคตรหล่อ
หล่อมากหล่อมากพี่
มีแจ็คเก็ตไหมคะแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตโอ้หมดเกลี้ยงเลยตอนนี้นะพี่
ใช่เดี๋ยวแม่รอสัปดาห์หน้ามีตู้จีนมาลงนะคะ
ใช่พี่ตัวนี้ก็ขาแขนสั้นแขนยาวเลยนะพี่เนาะ
ไว้เก๋เธอเอาตัวนี้ก่อนเขายังกระพือไม่เสร็จ
เออ เนี่ยลายคือดีมากพี่อย่าง
น้องดูลายสวยมาก
ที่บอกพี่ช่วงนี้เขาถามเชิ้ตกันมาเยอะมาก
ใช่
เดี๋ยวก็เอามาทำรีวิวให้สักหน่อยนะเออ
นี่อันนี้คละแขนสั้นแขนยาวเลยนะคะแล้วแม่ดูตอนที่น้องนิวเทียบกับตัวเองอะคือไซส์มาดีเสื้อเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้เท่าไหร่ที่เป็นเสื้อกีฬา
เท่มากเลย โอ้โห เสื้อเมื่อกี้เสื้อกีฬานะพี่นะเมื่อกี้6,500พี่ก็รีวิวส่งให้ฟรีพี่ได้ประมาณ350ตัวนะ
ใช่ นี่ถ้าพี่สุนิสาชอบสามารถแจ้งมาได้เดี๋ยวหนูดึงให้ตอนนี้เลย
ใช่หรือว่าเราไปดูย้อนหลังได้นะพี่นะ
จริงนี่
นี่อันนี้ได้มาแบบลายโคตรเท่เลยพี่
โคตรเดือดเธอ
ลายเดือดมาก feel แบบบิ๊กไบค์ปะ
เฮ้ย feel แบบซ้อนฮาร์เลย์ feel นั้นเห็นไหม
เท่มากเท่มากพี่
เธอโคตรเฟี้ยว
เฟี้ยวจริง
แม่ดูเนี่ยคละแขนสั้นแขนยาวไปเลยนะคะรายการนี้บอกเลยจึ้ง
เออ อันนี้ได้โอนาวีมาพี่
ว้าย เธอโอนาวีใช่ไหมฉัน
เอ
Wrangler ค่ะนี่
อไม่ยอมนะไม่ยอมนะอุ้ยแบรนด์เยอะมาก
แม่รายการนี้หนูแนะนำให้แม่ซักอบรีดก็ได้นะมันจะได้ดูพรีเมียมขึ้น
ถูกต้องพี่อ่ะแล้วนิวได้ Wrangler มาอีกพี่
ว้ายเธอแบรนด์มาฉ่ำ
โอ้โหแล้วเป็นสีเลือดหมูพี่
หนูบอกเลยแบรนด์มาฉ่ำใส่แล้วมันดู smart อะเธอ
เออเก่งครับต้นตัวหนึ่งนะ
ได้เลยอะ
ได้เลยพี่
เธอหล่อเลยนะนี่
เออตอนเอ้า
ตอนนี้ก็หล่อดีจึ้งเธอแล้วก็ feel แบบชมกันเองได้
ไม่ได้บอกเลยนะพี่ว่าไซส์ดีมาก
ถูกต้อง
ไซส์คือดีเลยตัวนี้
คือน้องนิวพยายามเทียบให้ดูกับไซส์เองไม่เห็นปะ
ใช่พี่เพราะผมใส่ XL เนาะอ่ะอันนี้ได้
ใช่
Gap มาพี่นี่
อันนี้อะไรนะเธอเช็คหรือเช้านะ
ชับ
แม่เช้าค่ะนี่
นี่
ตัด สวยเธอ ซึ่งแล้วแบบมันคือแบบพวกคอปกมันไม่เปื่อยงานผ้ามาสวยเธอ
เราไม่ค่อยแบบว่าเหลืองนี่ไม่ค่อยเจอนะพี่เนาะ
ใช่
ยังไม่เจอเลยเนาะพี่เนาะ
นี่
คือคนที่เล่นเชิ้ตอาจจะหนักใจตรงคอปกเหลืองพี่
ใช่แต่อันนี้งานผ้ามาสะอาดเลยเธอ
อันนี้ได้ชาร์ปนะพี่นะ
คืออย่างที่บอกพวกแบบพวกเปื้อนพวกเสียแทบจะไม่เจอเธอคือน้อยมาก
ถูกต้องพี่
โอ้โหเนี่ยปึ้ง
เนี่ยแล้วลายเขาคือแบบลายดีมากเลยเนาะพี่เนาะ
ลายโคตรสวย
จริงคือลายมันแบบว่าไม่เกลื่อนอะ ลายไม่ค่อยเกลื่อนพี่
แม่อันนี้แบรนด์ฝั่งยุโรป Abercrombie and Fitch ค่ะนี่เธอสวย
เออ
เฮ้ยเนี่ยรีบหน่อยนะเป๊ะ
จริงพี่
เปิดแฟชั่นสาวอวบไหมคะ
แฟชั่นสาวอวบเรา
เปิดไปเมื่อวานปะ
ใช่เปิดไปเมื่อวานพี่วันนี้หน้าไม่ทันแล้ว
แม่ไปดูรีวิวย้อนหลังได้ไหมคะนี่
ถูกต้องพี่แนนนี่ผมได้ทอมมี่มาพี่ทอมมี่ยังงดยังรอ
โอ๊ย เธอ แล้วงานใหม่มาก
ใหม่มาก
ถ้ารีบหน่อยนะเป๊ะ
จริง
ซึ่งเธอนี่
หล่อมากหล่อมากพี่
มีแม่ถามมาแล้วราคาค่ะ
เออมาเดี๋ยวนี้นิวแจ้งรายละเอียดให้เลยนะพี่อันนี้ก้อนไปบูนะพี่เนาะ
ยังไง 150ตัวบอกแล้วป้ายบูเขา fix จำนวนตัวมาให้แล้ว
เขา fix มาเลยนะว่า150ตัวพี่น้ำหนักก็
ถูกต้องค่ะ เอาเหรอแม่หนูขอไป fix 150ตัวนะคะ
ใช่พี่น้ำหนักก็เกิน45กิโลแน่นอนตัวนี้นะ
ถูกต้อง
อันนี้มาเดี๋ยวนิวแจ้งราคาเลยนะอันนี้บอกเลยว่าราคาดีมากพี่เห็นงานสวยอย่างเงี้ยพี่เอาไปเลยแค่
ยังไงคะ
3,200 บาทพี่
เธอราคาดีมากแล้วไซส์ดีแบรนด์ได้มาอย่างที่บอกเราเจออะไรบ้างนะ
ทอมมี่
Wrangler
ชาร์ป
หลายแบรนด์ค่ะ
เกส
หลากหลายเธอ
แล้วแค่ครึ่งก้อนอยู่เลยนะพี่แล้วก็รีวิวเหมือนเดิมเลยก็รีวิวก็ส่งให้ฟรีพี่เออ
ยังไง ชอบก้อนรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยค่ะคุณแม่แล้วอันนี้เสื้อตกปลาค่ะเธอเฮ้ย
อันนี้ก็งานเล่นนะ
งานเล่นนะ
งานเล่นงานเล่นพี่
แม่อัพราคาได้
จัดได้จัดนะเพราะว่าช่วงนี้เชิ้ตขายดีเป็นพิเศษเลยพี่
แม่ถามมาเยอะมากเลยนะวันนี้เลยจัดให้ค่ะสวย
ใช่ ขายดีมากพี่ช่วงนี้บอกเลยนะ
อ๋ออันนี้อาริโซนาค่ะแม่นี้
เออแล้วตัวนี้คะแขนสั้นแขนยาวไปเลยนะ
ถูกต้อง
ก้อนเดียวจบเลยพี่เพราะบางคนซื้อแขนยาวไปลูกค้าถามแขนสั้นเออ
นี่ ก็อยากได้แขนสั้นบ้าง ก้อนนี้ครบค่ะ
จบ
150ตัวเขาคลิกมาให้นะคะแม่เอาไปซักอบรีดหน่อยมันจะได้ความเป๊ะเลยเธอ
ใช่พี่แล้วตัวนี้เป็นเกรด A ด้วยนะพี่เต๋เนาะเป็นเกรด
ใช่
A ด้วยนะตัวนี้
โอ้โหเธอสวยใส่แล้วมัน smart แล้วใส่ดีอะ
ใช่พี่ดูตรงคอนะตรงคอแทบไม่เจอเหลืองเลยแล้วก็ป้ายงาน
จริง
US อ่ะคือมั่นใจได้เลยว่ากระดุมอะไรอย่างเงี้ยเสียน้อย
อ๋อใช่ กระดุมมาแน่นค่ะเธอ
ใช่เสียน้อยมากพี่บางตัวนี่มีอะไรสำรองให้ด้วย
ถูกต้องโอ้โห
คือโอ้ยคุ้มมากพี่บอกเลยนะ
แม่งานมาสวยมากเลยอย่างที่บอกเนี่ยพวกคอไม่เปื่อยฉันประทับใจตรงนี้แหละถ้าแม่เปิดงานมาไม่มีนะเปิดมาปุ๊บอุ้ยคอเปื่อยฉันเซ็งนะเซ็งนะ
เออ เซ็งพี่โอ้โหคือทำต่อก็ยากแล้วก็ต้องเอาไปขายเป็นหางนะพี่เนาะ
ใช่ปะ จริง ใช่ไหมเธอแต่อันนี้คือแบบแม่คัดชิลมากค่ะ
นี่ คัดชิวๆเลย
สวยเนี่ยเป็นงานที่แบบสามารถทำราคาได้ด้วยความแบบมันเป็นผ้า cotton นะเธอเนาะเป็นเธอไปขายเท่าไหร่น้องนิว
ถูกต้องพี่ถูกต้อง อุ้ยผมขายเหรอตัวละ100ไปเลยอันนี้แบบถูกๆเลยนะเพราะว่าเชิ้ตมือสองเขาขายราคากันแรงอยู่นะ
อ่ะใช่ มันมีคนหาใส่นะคะอย่างคนแบบแต่งตัว taste ดีเขาใส่คนทำงานใส่หรือว่าใส่เฉยๆเนี่ยใส่เฉยๆก็ยังได้มันดูเท่
ใช่
อันนี้ H&M ค่ะ
แต่ช่วงนี้ลูกค้าถามเยอะมากเชิ้ตอ่ะ
จริงเมื่อวานถามมา10 กว่าคนนะคุณแม่
เออ
วันนี้ก็ถามอีกวันนี้จัดให้เลยนี่
นี่เดี๋ยวรอดูตัวรีดได้เพราะว่ารีดออกมาปุ๊บจบเลยพี่
เป๊ะ
เนี่ยผมชอบตรงคอนะคอเขายังแข็งๆอยู่เลยเนี่ยตรงสันคออะไรของเขาเนี่ยยังแข็งอยู่เลยนะพี่นี่
จริงเธอ งานใหม่มาก
จริงพี่
ว้ายอันนี้คือแบบลายวินเทจเธอ
เอออุ้ยเท่จริง
นี่ อันนี้คนหล่อแล้วใส่ดีไหนลองเทียบกับเธอดิ
กางเกงยีนสักตัวพี่ได้เลยนี่ตัวนี้เอาเข้าในนี่หน่อยเออเดินทอยเลยป่ะพี่
จริงเธอเนี่ย เธอหล่อมาก เอานะเอานะเธอหล่อจริงนี่สวยแม่เอานะชอบพิมพ์รับรีวิวมาได้ค่ะดูยืดเชิ้ตแขนยาวหน่อย
ฮะ ที่เป็นสียืดเชิ้ตยังไงเหรอพี่
นี่หรือว่าเป็นเสื้อยืดแขนยาวที่มันมีคอปกเหรอหรือว่ายังไง
อ๋อเสื้อยืดแขนยาวป่ะของงาน US ป่ะพี่ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวให้พี่เอเช็คให้นะคะว่ายืดแขนยาวหมดหรือยัง
ใช่เพราะว่าเมื่อวานเราก็รีวิวไปเนาะเสื้อยืดแขนยาวนะพี่เนาะ
ใช่ แต่มันจะได้พักคอกลงไปด้วยนะคุณแม่
ใช่พี่นี่อุ้ยนี่ลายสวยมากลายตารางพี่
นี่ อันนี้ Dockers ค่ะเนี่ย
เออ
แม่โคตรหล่อเป็นแบรนด์ที่หล่อมาก
แบรนด์คัดได้ฉ่ำพี่แล้วอันเนี้ย
ถูกต้อง
เพิ่งขึ้นกระสอบอยู่เลย
โอ้โหคัดได้เยอะค่ะ
ยังเหลือเยอะที่เป็นสีตัวเสื้อยืดแขนยาวหมดแล้วนะหมดเกลี้ยงเลย
ใช่ค่ะแม่หมายถึงอันนี้ใช่ไหมหรือว่ายังไงแจ้งหนูเพิ่มเติมได้นะ
ใช่พี่
อันนี้ Wrangler ค่ะ
เอออันนี้โอเนวี่พี่นี่
เธอ Wrangler ตามตลาดที่เขาขายเท่าไหร่เขาเป็นเสื้อแบบเนี้ย
อุ้ยอันนี้ก็ feel คล้ายๆรีวายอ่ะพี่แบรนด์เนี้ย
อ๋อ
ราคาพอๆกันเลย
เฮ้ย แม่ทำราคาได้เลยแม่รายการนี้หนูแนะนำใครที่แบบมองหาเชิ้ตอยู่แม่ราคาโคตรดี
ถูกต้องพี่
3,200 บาทคือได้คุณภาพไปเลยนะ
ใช่ก็รีวิวยังว่างอยู่นะใครชอบถูกอกถูกใจนะจัดก็รีวิวได้เลยพี่ได้ส่งฟรีด้วยแล้วก็ได้เห็นงานด้วยพี่แนน
จริง เฮ้ย เลิศนะ
คุ้มพี่ไม่ต้องไปลุ้นเองแล้วใครที่แบบใช้ดวงหมดตั้งแต่ต้นปีก็แนะนำก็รีวิวเลย
จริงเธอ เอาดวงน้องนิวไปได้นี่จึงเธอ
เออ อันนี้พี่แนนจิ้มนะ
สวยเธอเอา
<laughs> อ่ะ
แม่แต่งานสวยจริง
อันนี้แก๊ปพี่จริงพี่แบรนด์ออกไปเยอะมากบอกเลยนะได้ทั้งแบรนด์ฉ่ำๆตัวนี้
นี่ บางตัวมันจะเป็นแบรนด์ฝั่งยุโรปเขาบางป้ายหนูอาจจะไม่ได้รู้จักนะแม่เนี่ย
ใช่พี่
บางแบรนด์หนูอาจจะไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น
เพราะว่าบางแบรนด์ก็คือเป็นแบรนด์เชิ้ตโดยเฉพาะพี่แนนใช่
ใช่ อ๋อแม่ว้ายเธอ
ยังไงพี่แนน
ได้ CK มาค่ะ
เอออุ้ย
ภาษาเต็มอะไรนะ Calvin Klein
เออ
แม่
ไม่ได้ลายเป็นเทจมาอีกแล้ว
แสดงว่าอันนี้ในห้างโคตรแพงนะเธอ
แพงพี่แบรนด์นี้แพงอยู่แล้วนี่ใส่ขึ้นนิดนึงโอเคเลยจริง
จึ้ง อย่างหล่อเธอเนี่ยพ่อหนุ่ม taste ดี
เออ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นนิยมแต่งแบบนี้กันเยอะเหมือนกันนะคะคอปกยืดแขนยาวหมดหรอ
ถูกต้องพี่แนน ถ้าคอปกล้วนไม่มีเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่พี่คอปกล้วนไม่มีนะมันจะมีอาคะคอกลมกับคอปกเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ตัวนั้นหมดแล้วนะพี่เป็นสีอันนี้ได้ Wrangler มาพี่
เธออย่างหล่อ
วันนี้ลูกค้าถามอะไรก็มีแต่งานหมดนะพี่แนนนะ
มัน fail นะแต่แม่อย่า fail นะนี่
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะมาไลฟ์อะไรแล้วเพราะว่า
แม่ fail ได้แต่อย่าแสดงอาการก็ได้
ยังไงนะ
<laughs> ล้อเล่นแม่นี่
เอ
Stafford ค่ะ
อแบรนด์มาอีกพี่นี่
ที่เป็นอย่าเสียใจนะแม่นี่
ถูกต้องพี่
ปึ้งโหเธอคัดได้ฉ่ำมาก อันนี้ Arrow ค่ะเฮ้ยแบรนด์นี้เขาก็เล่นกันนะเธอ
อันนี้ อันนี้ Dockers พี่
อะไรนะอ๋อ Arrow มันเป็นแบรนด์ขึ้นห้างแม่เนี่ยจึง
งานขึ้นห้าง โอ้
ว้ายเธอ
ป้าพี่ตัวที่สอง
โอ้โห
พี่อันนี้ทอมมี่พี่
ปึ้ง
ป้าตัวนี้น่าจะได้ราคาหลายบาทอยู่
จริงแม่ก้อนนี้ต้องออกชอบพิมพ์รับรีวิวมาก้อนรีวิวส่งให้ฟรีค่ะโอ้โห
ดู พี่โอ้โหโคตรใหม่โคตรสวยตัวนี้น่าจะได้ราคาหลายบาทอยู่เนาะพี่
จริงเธอ
เนี่ยทอมมี่เบลเลอร์เลยพี่
เบอร์เลยจริง
จริง
สวยเธอ
ต้องเอานะต้องเอานะพี่
เนี่ยงานโคตรหล่อเท่สวยหรือว่าแม่เอาไปไลฟ์สดขายก็ได้นะ
นี่ ได้พี่ได้พี่อันนี้ก็มาทำรีวิวไว้ให้เพราะว่าลูกค้าถามมาบ่อยมากในการเชิญนะพี่เนาะ
เนี่ย อ่ะใช่ เนี่ยจัดไปค่ะนี่สวยเธอ
ถูกต้องพี่อันนี้รีดโอ้โหรีดออกมานี่เห็นราคานะพี่เพราะว่าด้วยความที่เป็นผ้า cotton เนาะออกมาจากกระสอบคือมันยับอยู่แล้ว
มันจะยับหน่อย
เป็นเรื่องปกติเลยบางตัวนี่รีดอย่างเดียวก็ยังไม่เรียบนะก็ต้องไปโดนน้ำให้มันคลายตัวนิดนึงนะพี่เนาะ
จริงเธอ จะได้ง่ายขึ้น
ใช่
ใครชอบรายการนี้แม่รีบจัดได้คละแขนสั้นแขนยาวไปเลยนะคะ
ถูกต้องพี่ถูกต้องนี่
ไม่สวยเธอ เนี่ย
อันนี้มีพี่ถามมาว่าราคาเท่าไหร่คะ
เอ้ยยังไงน้องนิวราคาดี
อันนี้ราคานะพี่ 3,200 ราคาดีมาก
โคตรดีแล้ว ก็รีวิวยังไง
ก็รีวิวส่งให้ฟรีไปเลยพี่ตัวนี้นะ
ถูกต้องค่ะนี่
3,200นะอันนี้เขา fix มาเลยว่า150ตัวนะพี่นะ
ถูกต้อง
คือได้ไปเลย150ตัวพี่
โคตรคุ้ม 3,200 บาทชอบที่พิมพ์รับรีวิวมาได้เลยนะคะ
ถูกต้องพี่แล้วไซส์ดีมากพี่ขาแขนสั้นแขนยาวไปเลยนะ
Arrow ค่ะเนี่ยแบรนด์ขึ้นห้างเหมือนกันเธอเนี่ย
นี่ ถูกต้องแล้วแบรนด์ไม่ฉ่ำมากโอ้เมื่อกี้ก็ได้ CK ไปนะพี่น้องแบรนด์ขึ้นห้าง
เออใช่ใช่ใช่
อีกมากมายพี่แบรนด์เยอะมาก
Wrangler ได้ไป CK ได้ไป Arrow ได้ไป Tommy ได้อะไรอีกเธอฉันจำไม่หมด และอีกหลากหลายแบรนด์เธอ
ใช่ผมก็จำได้แบรนด์เยอะมาก
ครับ นี่เอานะแม่แล้วอย่างที่บอกแม่ดูเทียบใส่กับน้องนิวไซส์โคตรดี
ไซส์ดีมากพี่ไซส์ดีมากจริงเนี่ยใส่โอ้โหใส่ไปเที่ยวทะเลเนาะพี่เนาะได้เลยได้เลย
โอ้โหเนี่ย ได้ ใส่ทำงานได้คนทำงานเขาหาแบบนี้ใส่กันเธอ
ใช่พี่เดี๋ยวนี้เรามีตัวรีดให้ดูด้วยพี่พี่จะได้ตัดสินใจได้ง่ายพี่เพราะว่ารีดออกมาแล้วโอ้โหเห็นราคาเลยตัว 150ยังได้นะพี่เนาะ
เอ้ย เอ้ย จริง จริงเธอ
จริง
อันนี้ Stafford ค่ะ เนี่ยแม่อย่างคุ้มรายการนี้เป็นงานตามหาเหมือนกันนะ
ถูกต้องพี่ถูกต้องนี่
โอ้โหบางคนไม่รู้ว่าร้านเรามีนะคะคุณแม่นี่
ใช่ร้านเรามีสากกระเบือยันเรือรบกับพี่แนน
จริงเธอ
มีเยอะมากพี่ขอแค่ลูกค้าถามมาเดี๋ยวเราจัดให้
โอ้ย
นี่
โอ้อันนี้คือเล่นแบบว่ายังไงสวยเธอแม่ไปเช็คเพิ่มเติมได้นะบางอันบางป้ายหนูก็ไม่ได้รู้ลึกนะแม่นี่
ใช่พี่
สวยเธอ
อุ้ยยังเหลือเยอะเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
จริงเนี่ยเอานะเอานะใครชอบก็จัดคุณแม่
ถูกต้องพี่ถูกต้อง นี่
นี่
เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาดูย้อนหลังนะพี่เนาะเพราะว่าคนที่เล่นเขาน่าจะยังไม่ว่างมาดูนะพี่ตัวนี้เท่มากเลยอ่ะเนี่ย
อ่ะใช่ค่ะ นี่
feel แบบว่าเท่ๆนะพี่เนาะเออเท่มากเลยอ่ะ
โคตรเดือดวินเทจปะ
สวยมากสวยมากพี่
รถเธอ อันนี้ H&M ค่ะนี่
แบรนด์มาอีกแบรนด์